สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่างโทนคนเดิมนะครับ สุระพรชัย รื่นราตรี วันนี้มีของเล่นมาใหม่ นะครับ เป็นแอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ติดตั้งในรถแคมเปอร์ เป็น แอร์ ดี ซี ครับ ดี ซี Inverter ติดตั้งบนรถแคมเปอร์ คันนี้เป็นรถตู้นะครับ ลูกค้ากำลังมา เลยขอทำการรีวิวก่อน วันนี้นะครับจะมีการทดสอบ สอง อย่าง อ่า สามอย่าง เรื่องการ อ่า กินไฟนะครับ ว่ากินแบตเท่าไหร่ ผมจะใช้ภาษาบ้านๆนะ ศัพท์เทคนิคต่างๆ กองทิ้งไว้ก่อน แล้วก็อุณหภูมิ ลมส่ง เย็นมากน้อยแค่ไหน ทำได้กี่องศา เสียงดังหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เอาบันไดตั้งไว้ ไม่มีโต๊ะจะตั้งมัน หนักอยู่เหมือนกัน อ่ะ ผมปีนเก้าอี้มาให้ดูรูปร่างหน้าตา ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งบนหลังคา รถตู้นะครับ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวติดแอร์แล้วก็จะวางระบบไฟฟ้า ยี่สิบสี่ โวลต์ เริ่มทำการทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ขอเตรียมรีโมทก่อน นี่ รีโมทครับ จีนล้วนๆนะ รูปร่างหน้าตาจาก ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ ผมจ่าย power supply ไปแล้ว ผมเปิดแอร์เลย
欢迎您使用智能语音驻车空调。
มันพูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกระแสไฟ นะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดู อุณห เอ่อ เสียง นี้เริ่มเปิดไปแล้วนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงาน ผมปรับอุณหภูมิไว้เท่าไหร่แหละ อ่า ผมปรับอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา นะครับ พัดลมเริ่มทำงานแรงขึ้น นะครับ คอมเพรสเซอร์เริ่มสตาร์ทขึ้นไปครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ คอมเพรสเซอร์จะค่อยๆกินพลังงานนะครับ จะกินกระแสเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดนะครับ เสียง ถ้าเพื่อนๆอยู่ตรงนี้ จะได้ยิน นะครับ เสียงที่คุณได้ยินเนี่ย มันเป็นเสียงของพัดลมระบายความร้อนด้านบนนะครับ ตัวบนนี้นะครับ เสียงพัดลมระบายความร้อนที่มันดังขึ้นมา แต่ถ้าอยู่ในรถนะครับ คุณจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อน คุณจะได้ยินเสียงเฉพาะด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งด้านล่างนี้เสียงเสียงเงียบมาก นะครับ เสียงไม่ดัง นะครับผมปรับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาแล้วกันนะครับ ปรับพัดลม
设置为二十五摄氏度。
เอ่อ ปรับพัดลมเบอร์อะไรอ่ะอ๋อตอนนี้เป็นออโต้อยู่
模式。
ปรับอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา นะครับ แล้วระบบเป็นออโต้อยู่ คือ นี่ก็เพิ่งลองทดสอบเหมือนกันนะครับอาจจะยังปรับอะไรถูกบ้างผิดบ้างนะครับ เราจะดูเรื่องของอุณหภูมิการทำความเย็น กับการใช้ พลังงานนะครับรวมถึงเสียง ตอนนี้นะครับใช้กระแสฝั่งยี่ทางแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยแบตเตอรี่ผมมีแรงดันอยู่ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ กระแสใช้อยู่ยี่สิบเจ็ดแอมป์เดี๋ยว ผมหยิบเครื่องคิดเลขสักครู่นะครับ เพื่อที่จะมาคำนวณเป็นกำลังวัตต์ ว่าเจ้าแอร์ตัวนี้ใช้พลังงาน อ่ากี่วัตต์นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม โวลต์คูณยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแอมป์ ใช้พลังงานอยู่ นะใช้กำลังวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบหกวัตต์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบหกวัตต์ ยี่สิบเจ็ดแอมป์ ระดับเสียงประมาณ เจ็ดสิบกว่าๆเดซิเบลนะครับแต่นี้เสียงมันรวมพัดลมระบายความร้อนนะครับ แต่ถ้าอยู่ในตัวรถเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินเลย อันนี้ห่างจากตัวแอร์ประมาณ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ ลองฟังเสียงจาก โทรศัพท์ของผมก็แล้วกันนะครับ ถือว่าไม่ดังนะครับถือว่าเงียบ ถือว่าเงียบนะครับ ถ้ามันติดตั้งบนรถแล้วเนี่ย คุณจะไม่ไม่ได้ยินเสียงพวกนี้เลยนะครับจะไม่ได้ยินเสียงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ลองฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ครับ เงียบนะครับคอมเพรสเซอร์นี่เสียงเงียบเลย ทีนี้มาดูอุณหภูมิลมครับ เย็นดีไหม อุณหภูมิลมส่งอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศาอุณหภูมิห้องตอนนี้มันอยู่ ยี่สิบเก้า องศากว่าๆนะครับ ทำอุณหภูมิ deep เนี่ยได้อยู่ประมาณ แปด องศา นะครับ ถือว่าโอเคนะครับเย็นเลยแหละเนี่ยเย็นดีเลยครับ ตอนนี้เราทดสอบอยู่ในสถานที่เปิดนะครับ ทดสอบอยู่ในห้องออฟฟิศของผม การทำความเย็นอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ขนาด บี ที ยู ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆ บี ที ยู นะครับ ส่วนสเกลของมันไม่ได้วัดเหมือนกัน <laughs> อันนี้รีวิวเป็นมินิมินิก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะติดตั้งเข้ากับรถตู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะไปทำเฟอร์นิเจอร์ต่อ แล้วค่อยกลับมาวางระบบไฟฟ้า แล้วก็ test run จริงๆอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวมินิมินิมาให้ชมนะครับ ว่าเจ้าแอร์ตัวนี้นะครับ ใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ ใช้กระแสแบต ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ระดับเสียงห่างจากตัวเครื่องประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าๆ เมตรห้าสิบ ดัง ระดับความดังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เดซิเบลนะครับ ถ้าอยู่ในตัวรถนี่คุณไม่ได้ยินมันเลยแหละนะครับ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ มีหลายสีนะครับ ตัวนี้มีหลายสี มีสีแดง สีขาว สีเขียว สีน้ำ สีน้ำตาล สีฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีหลายสีเข้ากับรถได้เลยอ่า อุณหภูมิสามารถปรับได้จากข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ อ่า อุณหภูมิห้องเนี่ยมัน ยี่สิบเก้า องศา
十五摄氏度。
นะครับ ผมจะลองปรับไปที่ ยี่สิบเจ็ด องศา ยี่สิบแปด องศา ผมจะดูว่ามันจะลดการใช้พลังงานลงไหม
为二。
นะครับ เมื่ออุณหภูมิห่างจากที่เราตั้งไว้ หนึ่ง องศานะครับ เมื่อกี้มันใช้แบตอยู่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์ตอนนี้ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ ยี่สิบสอง แอมป์ อ่า นี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าอุณหภูมิห้องได้แล้วนะครับ มันจะลดการใช้พลังงานลงนะครับ ตอนนี้เหลือกี่วัตต์เอ่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสอง โวลต์ คูณ ยี่สิบสองจุดสาม แอมป์ ตอนนี้ใช้พลังงานอยู่ หกร้อย วัตต์ คอมเพรสเซอร์หยุดทำงานไปแล้วนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ใน ยี่สิบแปด องศา ไอ้ตัวนี้มันก็จับได้ ยี่สิบแปด องศา อุณหภูมิได้ อ่า อันนี้สมมุติว่าอุณหภูมิได้ แอร์ตัด แอร์ตัดแล้วนะครับ แอร์ตัดแล้ว ใช้แบตเหลือ เท่าไหร่เนี่ย แสงสะท้อนจัง ศูนย์จุดแปด แอมป์ อ่า ถือว่าประหยัดนะครับ ประหยัดแบตเตอรี่เลยแหละนะฮะ ช่วงเวลาที่แอร์มันตัดแล้วเนี่ย ใช้แบตน้อยมากนะครับ ในพัดลม fan coil unit มันเนี่ย ใช้แค่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ โอเคครับ นี่ภาพรวมการทดสอบนะครับ เรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียง จริงๆเนี่ยคือคือเสียงที่อยู่ภายในห้องเลย เพราะว่าตอนนี้คอมเพรสเซอร์มันหยุดทำงาน พัดลมคอยล์ร้อนก็หยุดทำงาน ดูเสียงครับ เหลือประมาณ ห้าสิบแปด เดซิเบล เงียบ เงียบมากนะครับ ถ้าอยู่ในตัวรถแล้วนี่เงียบมากครับ ไม่ได้ยินเลยแหละนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าแอร์ติดหลังคารถ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นำเข้ามาจากจีนเลยนะเดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวนะครับ ส่วนการระบายความร้อนนะครับ ลมระบายความร้อนก็จะเข้าด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป่าขึ้นข้างบน คอมเพรสเซอร์ก็อยู่ด้านข้างนี้นะครับ เวลามันทำงานมันเป็น ดี ซี Inverter เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ อยู่ด้านบนหลังคา ตรงนี้นะครับ มันจะหยดอยู่ด้านบนหลังคา เราจะเปิดออกให้มันหยดแรงเลยก็ได้นะครับ หรือจะใส่จุกไว้นะ ให้มันค่อยๆหยดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ เปิดไว้เลยก็ได้นะครับ น้ำจะได้ระบายดีๆ อ่า นี่ก็ภาพรวมของมันนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่มาก เหมาะเลยครับ ใส่กับหลังคารถตู้ได้ ป้องกันนะ แก้เรื่องปัญหาเรื่องไฟรั่วลงรถได้แบบเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วสวยกว่าด้วยนะครับ สวยกว่าเอา Air Inverter สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ แอร์บ้านมาติดรถตู้นะ ตัวนี้สวยกว่า จบกว่า แต่อาจจะใช้พลังงานมากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้จบกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นรีวิวให้ชมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อยากจะติดตามคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปก็กดติดตามไว้นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับผมไงขอบพระคุณทุกท่านนะครับ จบรีวิวมินิมินิแอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ติดตั้งรถแคมเปอร์ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ